สวัสดีค่ะมาพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะคะ รู้สึกว่ามีผู้โชคดีมาอีกแล้ว เห็นพูดว่า มาแล้วมาตามคำสัญญานะคะ
ปังปัง
ปังปังค่ะ
ปังปัง
โอ
ปัง
เลย
้ปังปังเลย
ปังตัวไหนเนาะล่ะ
ปังปังเลยไม่เยอะหรอกงวดนี้จะเอาเยอะ
ปัง 90คุณนายเพิ่นปัง 90ค่ะ
90
90
ปัง 90
ค่ะ
โอ้นี่จัดมาตั้ง
คุณนายนั่นแหละ
อาจารย์ให้60ก็เลยกลับเอาเป็น 90ค่ะ
เอากลับหัว
กลับหัวเอา
2 4 6
คุณนายฉลาดเพราะว่าคุณนายจบสูงเกิน
7
คุณนายจบสูง
อันนี้ปึก
ค่ะ
นั่นปึก อย่างอาจารย์บอกปึกเนี่ยนี่เนาะ
จ้าปึก
ฝึกอาจารย์เอาปะ
ปึกแต่ว่าก็อยากได้ผัวฝรั่งเยอะ
ก็อีกแหละ จะได้ตัวอะไรเงี้ย
อย่ามาว่าไอ้นี่ไหม
บ่อยว่าซื้อๆดอกจ้า
ครับสนุกสนานนี่แหละคนถูกรางวัลก็จะมีอารมณ์ขันอารมณ์ดีวันนี้เนาะ
จ้า
คุณพี่ถูกเยอะไหมครับ
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
แสนสองแสน
ประมาณนี้แหละค่ะ
โอ้
นานว่าแล้วดูไม่จัดชุดใหญ่ขนาดนี้มาหรอกเนาะ
จ้า ประมาณนี้แหละค่ะ
อันนี้ก็จะมาจัดแบบไหว้ปู่องค์ดำด้วยแล้วก็
2
ค่ะ
ปู่อนันตนาคราชเนาะ
4
ค่ะ
แล้วก็
มีกี่ชุดเนี่ย3 ชุดเหรอ
3 ชุดค่ะให้หมดเลย
มีสามชุด
ให้หมดเลย
จะให้หมดเลย
วันหน้าได้ปังๆเนาะ
ได้เยอะๆเลย
ค่ะ
วันหน้าได้เยอะๆกว่าเดิม
นะครับ
ได้หลายๆเลยเนาะวันหน้าเนาะเอาเว้าเล้าอาจารย์ยังพาเว้าเล้าเลยเนาะ
เอาคุณพี่เอา ครับ
จ้าเอาเลยค่ะ
อันยังคุณนาย
อาจารย์แล้วเว้าเล้า
ครับเฝ้าเลยครับเฝ้าเลย
ได้หลายๆเลยวันหน้า
ถูกเป็นแสนครับปังปัง
จ้ะ
ค่ะ
90
โอ้มีดอกกุหลาบด้วย
ดอก
ผมอยาก
ดอกแดง
กุหลาบเจอ
ที่เอามาให้
ดอกกุหลาบ
ท้าวเวสสุวรรณ
กุหลาบ
ให้
ท้าวเวสสุวรรณโอ้
พระเทพ
จ้า
โหแล้ว
สุวรรณค่ะ
เอาเทพสุวรรณค่ะ
ชุดใหญ่ขนาดนี้
ชุดใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบปังเลยนะครับเป็นวันนี้เด้อครับ3ตัวตรงเด้อครับเด้อ
ให้เบิดเลย จ้า
จ้าโห
วันนี้อาจารย์มั่นใจ3ตัวตรงนะเพราะว่าอาจารย์มีอาการ
อาจารย์เพิ่นให้ทบานให้เลขอันนั้นเด้ทะเบียนบ้านแล้วหายแล้ว
ให้แล้ว
จะได้แล้ว
ไม่แกมีรู้สึกว่าเหมือนงวดที่ออก งวดไอ้5อะไรเนี่ยที่แกปวดท้องอ่ะแกบอก
จ้ะ
ค่ะ
3ตัวตรงน่าจะมางวดนี้นะมี
จ้ะเนียนค่ะ
ค่ะ
โอกาส9
อันนี้เพิ่งตามเพิ่นได้จ้ะบ่ฮู้จักเพิ่นได้นี่
เนี่ย
จะเพิ่งจะครั้งแรกได้จ้ะนี่
มาลำมาลอยนะมา
นะ
แม่นเพิ่งครั้งแรกมามื้อนั้นไปอ้อมทีบ
ลำลอยยัง 200,000 up เลยถ้ามาไม่มาลำมาลอยจะไม่จะล้านกว่าเลยเหรอ
เพราะว่ามื้อนั้น
อะไรนะครับมาลำมาลอย
มาลำมาลอย
มาแม่แบบ
มาหลงทางทั่วทีบทั่วแดน
มาแบบบ่ได้อันนี้นะจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อคือไม่ตั้งใจมา
ลงไปลงมาไม่ได้ตั้งใจมา
จ้า
สวยจ้ะ
ถ่ายรูปคู่ดอกกุหลาบนะครับหน้าตาสวยเหมือนดอกกุหลาบเลยเนาะ
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาก็คุณนายเนาะเขาก็ต้องสวยสิคะ
คุณนาย
โอ้คุณนาย
คุณนายต้องสวยตามใบหน้าสิจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
สวยมากสวยมาก ครับครับ
สวย
เชิญจัดต่อเลยครับเด้อ
โอ้งาม
อันนี้สิไปพุ่น
คุณนาย
ท้าวเวสสุวรรณ
ไปของเทพสุวรรณ
คุณนายออนเฮ็ดจังสิคุณนายออนทำงี้มันสวยไงเนี่ย
อันนี้ไม่ได้เกี่ยว อ่ะพี่อ่ะทายให้หนูไหม
ค่ะ เนี่ย
ขนาดไม่ได้ตั้งใจมาเนาะ
อ่ะ เจ้าคือว่าทายบัดนี้ย้ำเมียสิได้
แต่เป็นแสนว่ะ
เอาคุณเด
บ่อัน
ถ้าตั้งใจมาจะขนาด
ลูกสาวหลาเฮ็ดให้ยังแม่อี
โอเต
ไหน
หลาเฮ็ดให้แม่แม่ลูก
ย้ำเมียแม่ก็สิไป
สวยบ่นี่ลูก
ให้ได้เพิ่นน้ำแน่ลูกให้เพิ่นได้น้ำแน่
สวยงามบ่ลูกไผ่
หลังมาทางนี่ลูก
เอามาเราถ่ายตรงนี้ถ่ายทางนี้จะได้
มาทางนี้ค่ะ
มา
สวยมา
เมื่อนั้นอันมากระทายบ่ได้หัวเพิ่นจ่อยได้แต่หนูนะ
ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
ได้ไหมล่ะ
ฮะ
ได้สักแสนสองแสนไหม
ว่ายตอนแสนสองแสนวิวได้อยู่ครับ
โอเคโอเค
ได้อยู่ได้อยู่
W คนดู
โอเค
ดูคนดู
จ้ะ
แต่หยอดเงิน
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีโชคไม่มีโชคทางนี้
เอาอันนี้
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก
แล้ว อัน
เราได้โชคทาง
ค่ะโชคใครโชค
ทางอื่น
ลงยูทูบเรานะครับ
มัน จ้าจ้า
ท้าวเวสสุวรรณค่อยเอาไป
มันอยู่แต่ดวงเขาเอากระคูเขามาพี่
ใช่ใช่
ได้ช่วยกันยกไป
แล้วแต่ดวงดวงใครดวงมัน
เอากระคูมาตั้งไปใส่โอ้เพื่อ
ทำบุญเยอะก็ได้
เอามาตั้ง
ไทยตั้ง
เยอะ
ซื้อๆว่าท่านให้ยกไปวายนี่ก่อน
ใส่ นี่บ่
นี่แม่บอกว่าขอปู่บอกว่ายอด
แม่น อันนี้คือเขาแต่งไว้เอาลงรางเอาลงรางเอามาพี่
อ่ะ เอายางออกบ่
เอาออกแล้วเนาะ
สวยงาม3ชุดเต็มเต็ม
อยากไปเล่นโน่น อะไร
งวดหน้า12 ล้านอา
อ่ะตอนนี้ก็กำลัง ไหว้หน้าปู่อนันตะ
ว่าแรงๆนี่แหละจะได้ยินชัด
ถามไปแล้วบ่มีน้ำมันให้บูชาบ่นี่ มีบ่
อ่ะตอนนี้คุณนายก็กำลัง ไหว้ แก้บนกับปู่อนันตนาคราชนะคะ อ่ะคุณนายเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะคะทำครบเซตครบเซต อ่ะเราไปต่อที่ ลานปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะคะ
เอาบูชาค่ะน้ำ
อ่ะมาแล้วคุณนายมาแก้บนที่
หลายเลย
ลานองค์ดำปู่องค์ดำแสนสิริจันทราแล้วนะคะนี่
ล้านคนละ32 ล้านคือเพิ่นแน่12 ล้าน36 ล้าน
เบอร์เอาสาธุสาธุ
ถึงที่ เอาเท่าที่เขาทำบุญได้
ครับ
จ้า
คนเราจะถูกหวยก็ต้องทำบุญทำทานเนาะ
แล้วแต่เพิ่นสิให้
กราบลงลูก
อืม
คุณนายอันนี้เอาไปนู่น
กราบลงกราบลง กราบลงก่อนกราบลงก่อนนะครับ
ก็ถูกจริงๆ
ก็ถูกจริงๆก็เลยได้อีดี หนูอยู่ทวัดดินแดงพุ่นเด้อบ้านหนูนั่น
อ๋อ
ทวัดดินแดงเสลภูมิพุ่นเด้
อ๋ออยู่เสรภูมิ
ผมก็เคยอยู่ท้องดินแดงตัวครับ
เดี๋ยวภูมิก็ 101บอก
จ้า แม่นค่ะ
โอ้มาดาม101นะครับนี่
ทวัดดินแดงเด้อจ้านี่
ดิน
รวยอยู่แล้ว
เราก็คิดแต่อยู่กรุงเทพ
รวยอยู่แล้วยิ่งจะรวยขึ้นกว่าเก่า
นั่นเป็นไง
โอ้สาธุ
มาดาม
รวยแล้วจะรวยอยู่
ขอให้รวยขึ้นกว่าเก่าจ้า
ครับ
ใช่
คุณนายทำอันนี้
คุณนาย
นะคะ
แต่ว่าดินแดงแต่ว่าบ่เคยหูจักเพิ่นไงบ่เคยหูจักอาจารย์
ก็ผมเคยอยู่นู่น
มาเร็วลูกมาทางนี้
เหมือนมาดาม
อันนี้มือปืนเนาะ
คอเซ็นเตอร์ตัวนั้น
จ้า
แบบคนแถวบ้านดูเขาเคยมา
เอาอยู่ข้างบ่ได้อยู่บ้านตอนนี้ ข่อยมาอัน กาฬสินธุ์ มาอันธุระ เออ
ไอ้มันนี่คันถ่ายวิดีโอห้องกับกดเข้ามาวิดีโอแม่นปะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าโทรศัพท์ อันนี้คือมันถ่ายไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
สวยคุณนายสวย
ไอ้ลูกหลานถึงหลังก็เจอแล้วปุด หลักหลานเจ้าของนะปู่ บารมีมาถึงปู่ลูกหลานก็มาบ่ปู่ ถึงผลบุญประมาณนี้ปู่ดึงลูกหลานมา
มีตาไหนไหมครับ
ตัวนี้
ไปคุณนาย
ของตรงนี้ก็ได้นะผมแกเพิ่งงอกใหม่เนาะ
กลับให้ตายายกลับ
แกมีคีเก็บคีโมมา
ยาย
มันจะเป็นข้างซ้าย
ผมมาจากร้อยเอ็ดเลยครับผู้กำกับครับ
อ่ะถ่ายรูปเดี๋ยวคุณนายจะไปแก้บนตรงไหนอีก ตามต่อ อ่ะคุณนายกำลัง จุดธูป สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องรัชนี แล้วก็ช่องพี่อ๋อด้วยนะคะ